สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็เตรียมตัวที่จะไปทำงานแล้ว วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชม การวางลูกยางสแปนสุดท้าย ก็เดี๋ยวไปรับชมกันหน้างานนะครับ ตอนนี้เตรียมตัวกินข้าวกินกาแฟ พร้อมเดินทาง จับนิ้วเดี๋ยวไปจับนี้จับข้างเดียวคนนี้เห็นไหมพอเรารู้มุมกล้องเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยเก่ง Yes 180 วันนี้ก็เตรียมลูกยางครับ ยางไปหน้างาน ดูลูกยางครับ
Boss YouTuber.
ยิ่งใหญ่เลยหนัก Take four อ่ะ
ওই গাড়ি লাগবো সারার ভাই।
Four piece วันนี้ก็ต้องติดตั้งลูกยางครับ ดูครับใหญ่มากต้องใช้รถเฮียบ บรรทุกไป ติดต่อ request รถเฮียบไปละ อันนี้ store ครับเราต้องทำใบเบิกจาก store ไป เพื่อไปติดตั้งหน้างาน ตกลงเอาตรงนี้ นี่ store ครับ เบิกของที่นี่ตอนนี้เช้ามาก็เบิกของก็วุ่นวาย เตรียมพร้อมออกหน้างาน นี่ store เฮ้ยอันนี้ rubber four ฮะ โอ้ไม่ใช่น้อยเลยหนัก ยกขึ้นข้างบนนี่ไม่ใช่ง่ายๆ นี่ไงครับเช้ามาก็เบิกของกันวุ่นวายเพื่อจะได้ออก ที่ทำงาน ก็มีหลายหน่วยเลยนะหน่วยงานนี่ก็ป่าเที่ยงครับเตรียมพร้อม
โอ้พี่โอ้พี่ว่าไงพี่เสื้อสวยจังเสื้ออยากได้เสื้อแดงอย่างพี่บ้าง
นั่งจองที่นั่งแล้ว วันนี้ต้องลง YouTube ก็เลยต้องแต่งตัวหล่อหน่อยครับวันนี้ลงสเปนสุดท้ายแล้ว
เออโอ้ยใส่เสื้อแบบแมนยูเลยพี่อ่ะโอ้โห
โอเค
โหเทิบนะพี่เนาะ โอ้นาฬิกาก็สวยนะพี่เนาะ
โอเค
โอเคนะ
ยูทูบเบอร์
พี่พี่บนนี้พี่จะไปพี่โกจะไปทำงานที่ไหนครับเนี่ยพี่อ่ะ
อ๋อ
ไปลงที่ไหนครับเนี่ยทำงาน
หมายถึงที่นี่หรือบังกลาหรือที่ไหน
ที่บังกลาพี่บังกลาพี่
อ๋อก็ไปเพียเดียวกันนั่นแหละ 5 6 8
โอ้ ครับครับ ครับครับ
วันนี้วางลูกยางใหญ่
โอ้เล่นพี่เล่นของใหญ่เลยนะพี่เล่นของใหญ่นะ
โอเคเอายูทูบ
เออทองนี่บังกลาทองนี่นี่ยูทูบอ่ะ
কেমন আছো সবাই?
เวลาคันลูกยาง มันหนักต้องใช้เทียบ เพื่อขนย้าย วันนี้วันอะไรเนาะรถติดจังเลย
Oh, nice camera.
Yes, video. Traffic traffic เหรอ today
Yeah, many, many.
Traffic เนี่ย
Tomorrow holidays, so
นะ
many, many traffic. Tomorrow Bangladesh all man holiday.
อ๋อ
Friday.
Friday today traffic เหรอ
Yeah. Friday free.
กับบรรยากาศรถในบังกลาเทศครับติดเพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุด วันนี้เขาก็เลย รีบไปทำงานเพื่อไปเซ็นชื่อแล้วก็รีบกลับ บ้านนอก เหมือน บ้านเรา เป็นวันศุกร์กับวันเสาร์บ้านเราก็เป็นพรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์ อยู่2 วัน ครับตอนนี้เราก็เดินทางไปเรื่อยๆ วันนี้นั่งไปกับรถเฮียบครับ ก็ลูกยางไปต้องรับผิดชอบดูแลนี่เด็กท้ายคนขับ แขก แมสมือก็ไม่ปิดหรอก เดี๋ยวปิดก่อนนะไม่ปิดช่างมัน เสี่ยงทุกอย่างครับทำงาน ชีวิตโขเสี่ยง ทำไงได้ มันเราไม่ต่อสู้ก็ไม่มีจะกิน ทำงานครับกินอะไรมาก60แล้ว หน้างานวุ่นวายหมดครับรถเยอะลำบาก ตอนนี้ก็เอาลูกยางให้ไปลิฟต์ยกขึ้นครับหนัก เนี่ย วันนี้รถติดมากเลยครับ ทำอะไรลำบาก ต้อง safety ให้ดี ขั้นตอนโยกย้ายแจ็คครับตอนนี้จะโหลด span นี้ครับ ลอง span ลูกยางแล้วก็ขึ้น ยูทูบเบอร์นะ คนรอก็รอครับรอลูกยางอย่างเดียว ตอนนี้เร่งครับเร่งครับติดตั้ง งานเร่งด่วนครับวันนี้ এমনি ওই รัดเกาเราจะเป็นอย่างนี้ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ใต้ล่างแล้วครับ ก็เดี๋ยวเอาลูกยาง วันนี้ใส่ลูกยาง
แล้วแม่งเสือกมันอยู่กลางทาง อยู่ก็ทางขึ้นด้วย
เดี๋ยวจะสอดลูกยางครับเข้าไปข้างใน สักครู่